นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนำเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจังหวัดหนองคายเข้าพบพันตำรวจเอกประสงค์เฉลิมพันธ์รองผู้บังคับการปราบปรามการกระทำผิดและประพฤติมิชอบในวงราชการหรือปปป.เพื่อร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีอาญาทหารเรือจังหวัดหนองคายกับพวกรวม 16 นายในความผิดฐานร่วมกันค้ายาเสพติดร่วมกันปล้นของกลางร่วมกันแถลงข่าวอันเป็นเท็จเพื่อมุ่งหวังรับสินบนนำจับและข้อหาอื่นๆรวม 7 ข้อหาพร้อมนำหลักฐานสำคัญเป็นคลิปวิดีโอไฟล์เสียงสนทนาและแผนผังแสดงไทม์ไลน์และผู้ร่วมในขบวนการมามอบให้กับทางเจ้าที่ตำรวจเพื่อใช้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดี ค่ะนอกจากหลักฐานที่เป็นไฟล์เสียงและก็คลิปวิดีโอที่ทางคุณอัจฉริยะได้นำมามอบให้กับทางตำรวจแล้วยังมีหลักฐานบางส่วนนะคะที่ได้เปิดเผยกับสื่อมวลชนซึ่งก็เป็นแผนชาร์ตแสดงความสัมพันธ์และก็ไทม์ไลน์เกี่ยวกับผู้ที่กระทำผิดในวันดังกล่าวค่ะ โดยนี่เป็นหนึ่งในหลักฐานบางส่วนที่ได้เปิดเผยกับสื่อมวลชนซึ่งนายอัจฉริยะได้ชี้ให้เห็นลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมระบุว่าได้รับการร้องเรียนจากฝ่ายปกครองอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายว่าเมื่อเวลา 2:20 น.ของวันที่ 10 มกราคมฝ่ายปกครองได้รับแจ้งจากสายลับว่าจะมีเรือลักลอบลำเลียงยาเสพติดผ่านทางแม่น้ำโขงเจ้าหน้าที่กรมการปกครองจึงเข้าทำการจับกุมยาเสพติดของกลางยาบ้า 2 ล้านเม็ดและไอซ์ 116 กิโลกรัมได้โดยผู้ต้องหาได้หลบหนีไปแต่จากนั้นประมาณ 20 กว่านาทีได้มีชาย 2 คนอ้างเป็นทหารเรือได้มาชิงเอาของกลางไปซึ่งเจ้าที่ฝ่ายปกครองได้เจรจากับกลุ่มคนที่อ้างว่าเป็นทหารเรือเพื่อขอนำของกลางคืนแต่ไม่สำเร็จจึงไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภ.บางบ่อต่อมาทราบว่ากลุ่มทหารเรือได้เตรียมแถลงผลการจับกุมดังกล่าวโดยสร้างพยานหลักฐานเท็จขึ้นมาว่ามีชาย2 คนเดินทางจากกรุงเทพมหานครเพื่อมารับยาเสพติดดังกล่าวและถูกจับกุมได้พร้อมเรือขนยาเสพติดโดยได้ทำบันทึกจับกุมขึ้นมาใหม่ระบุว่าได้จับกุมในคืนเดียวกันส่วนการแถลงข่าวพบว่ามีเพียงเจ้าหน้าที่ทหารเรือเท่านั้นไม่มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและตำรวจมาร่วมแถลงด้วยและยังได้ยกเลิกการแถลงข่าวในเวลาต่อมา
จากฝ่ายปกครอง
คือนรขเนี่ยเป็นคนสั่งยารถนี้มา เรามีไทม์ไลน์โทรศัพท์อยู่แล้วนะครับ ที่นรขเนี่ยนะครับ สั่งยามานะครับ กับฝั่งลาวนะครับ แล้วก็ หลังจากที่ถูกฝ่ายปกครองจับได้ ก็กลัวว่าตัวเองจะมีความผิด ก็เลยใช้วิธีคือชิงปล้นเนี่ยนะครับ ปล้นเอาของกลาง จากฝ่ายปกครอง ซึ่งมีการจับได้ตอนตี 2:22 แล้วเอามาแถลงเป็นผลงาน เพื่อมุ่งหวังรางวัลสินบนนำจับ โดยการอ้างนายกิติศักดิ์เนี่ย ซึ่งเป็นเด็กของนรข มารับยาเพื่อให้ครบองค์ประกอบ
สำหรับพยานหลักฐานสำคัญอีกชิ้นที่ชี้ได้ว่ามีการจัดฉากเรื่องต่างๆขึ้นมา มีพยานบุคคลอย่างน้อย 3 คน ซึ่ง 1 ใน 3 ตนได้พามาพบกับทางตำรวจในวันนี้ ส่วนอีก 2 รายซึ่งเป็นสามีภรรยากันและเป็นผู้ที่มีข้อมูลความเคลื่อนไหวของกลุ่มทหาร พบว่าได้ขาดการติดต่อไป ซึ่งคาดว่าจะถูกขบวนการอุ้มหาย โดยขณะนี้ยังไม่ทราบชะตากรรม นอกจากนี้ยังพบว่ามีพยานอีกหลายรายที่ถูกข่มขู่คุกคาม จึงร้องขอให้ทางตำรวจทำการคุ้มครองพยานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ทางด้านพันตำรวจเอกประสงค์เปิดเผยว่าทางตำรวจจะรับเรื่องนี้ไว้ตรวจสอบ เบื้องต้นต้องเริ่มจากการตรวจสอบก่อนว่าผู้ที่ถูกกล่าวหาเป็นเจ้าที่รัฐจริงหรือไม่ จากนั้นจะลงพื้นที่สอบปากคำผู้เสียหายและผู้ที่เกี่ยวข้อง เพื่อรวบรวมพยานหลักฐานส่งปปช.พิจารณาต่อไป ส่วนเงินรางวัลนำจับทราบว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ระงับไว้ชั่วคราว เพื่อรอการตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องดังกล่าวก่อน
เดี๋ยวจะต้องดำเนินการในเรื่องของการสอบปากคำ ผู้เสียหายและก็พยานที่เกี่ยวข้อง หลังจากนั้นเราจะต้องพิสูจน์ทราบก่อนว่าตัวผู้ถูกกล่าวหาทั้ง 18 นายเนี่ยเป็นเจ้าพนักงานของรัฐหรือไม่นะครับคือถ้า ในส่วนตรงนี้เรารวบรวมเป็น สำนวนการสอบสวนแล้วก็ทำเรื่องส่งปปช.ภายใน 30 วันครับ